สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนะสำหรับฤดูการเพาะปลูกครับผมฝนตกมาแล้วหน้าฝนนะข่าแดงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมข่าแดงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกข่าตาแดงนี้เป็นพันธุ์ข่าตาแดงใหญ่นะครับผมที่ออกหน่อออกดอกทั้งปีปลูกง่ายทนแดดทนฝนทนแล้งนะครับผมเห็นไหมครับผมข้างหลังเราปลูกไว้ข้างๆบ้านในแอเรียประมาณเราปลูกประมาณ สองถึงสาม ไร่นะครับผมนี่ ต้นจะใหญ่ท่วมหัวผมเลยครับผมตรงนี้ข่าตาแดงนะครับผมเอาไปต้มผัดแกงทอดเป็นสมุนไพรนะครับผมต้มตุ๋นอุ่นทอดต่างๆนะครับผมเอาไว้ในครัวเรือนทุกท่านนะเอาไปปลูกได้นะครับผมดอกก็ใช้กินได้เหมือนกันนะครับผมดอกก็ใช้กินได้หน่อออกทั้งปีนะครับผมเอาไปลวกกินกับจิ้มแจ่วต่างๆนะครับผมตรงนี้เลยเรามีจัดจำหน่ายนะครับผมที่ไร่บาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมข่าตาแดงนี้เป็นพันธุ์ข่าตาแดงที่ผมเพาะปลูกไว้สำหรับเอาขายส่งขายให้ทุกท่านเอาไปปลูกไว้นะครับผมบ้านละหลุมสองหลุมนะครับผมเรามีจัดจำหน่ายนะเรามีจัดจำหน่ายเดี๋ยวผมจะบอกราคาอีกทีเราเราผมพาไปชมครับผมว่าหน่อเขาออกง่ายยังไงและวิธีปลูกของข่าตาแดงเป็นยังไงบ้างไปกับผมได้เลยครับเชิญครับ สำหรับราคาของการขายข่าตาแดงใหญ่ตรงนี้นะครับผมที่เห็นอยู่กองอยู่ตรงนี้คือนะครับผมทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้นะครับผม ห้ากิโลนะครับผมทั้งหมดนี้จะได้เยอะๆแบบนี้เลยห้ากิโลเราจะตัดให้ไปประมาณนี้นะครับผมห้ากิโลนี้จะจำหน่ายที่กิโลละร้อย ห้ากิโลห้าร้อยบาทนะครับผมค่าส่งผมขอแค่หกสิบ สิบกิโลพิเศษสิบกิโล หนึ่งพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมข่าตาแดงออกดอกนะครับผมออกหน่อทั้งปีนะครับผมสำหรับบ้านไหนฤดูการเพาะปลูกแล้วฤดูฝนนี้อยากได้เอาไปปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับผม เอาไว้กินกับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดต่างๆตรงนี้เป็นพืชผักสวนครัวที่ควรมีติดบ้านนะครับผมออกหน่อทั้งปีแบบนี้เลยหน่อหวานครับผมแล้วก็ออกดอกดอกสามารถกินได้นะครับผม ข่าตาแดงเซ็ตเล็กผมขายสามกิโลสามร้อยบาทนะครับผมสามกิโลสามร้อยบาทนะครับผมขอค่าส่งหกสิบ ห้ากิโล ห้ากิโลก็ห้าร้อยบาทขอค่าส่งหกสิบเช่นกันพิเศษเลยสิบกิโล หนึ่งพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับท่านใดที่สนใจทักแชท add ไลน์มาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เรามีข่าตาแดงใหญ่แบบนี้จัดจำหน่ายหน่อพันธุ์ขายให้ท่านตลอดทั้งปีนะครับผมข่าตาแดงใหญ่หนึ่งชุดเล็กนะครับผมหนึ่งชุดเล็กสามกิโลปลูกได้ประมาณ ห้าหก หลุมนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอ่าสาธิตวิธีการปลูกเดี๋ยวแม่จะสาธิตวิธีการปลูกให้ดูนะครับผมหนึ่งชุดเล็กสามกิโลสามร้อยบาทค่าส่งหกสิบนะครับผม ชุดกลางห้ากิโลห้าร้อยบาทขอค่าส่งหกสิบชุดใหญ่เลยสิบกิโล หนึ่งพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับข่าตาแดงใหญ่พืชเศรษฐกิจปลูกกินก็ได้ปลูกขายก็ดีนะครับผมทนแดดทนฝนทนแล้งสามารถเอาไปเป็นพืชเศรษฐกิจปลูกทำรายได้ได้นะครับผมเรามีหน่อพันธุ์จัดจำหน่ายทั้งปีโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดเดี๋ยวผมจะพาไปชมวิธีการปลูกครับ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆสระนะครับผมที่เราปลูกไว้นะเดี๋ยวเราจะมาดูสาธิตวิธีการปลูกให้ดูนะครับผมวันนี้แม่เขาจะปลูกให้ดูขุดหลุมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข่าที่เราเอาไปอันนี้ก็จะประมาณหนึ่งอ่าประมาณสองกิโลครับผมเนี่ยแบบนี้เราให้ไปแบบนี้แล้วนะครับผมเอาลงปลูกได้เลยครับยายขุดลงปลูกได้เลย นะครับ
ประมาณนี้
ต้องทะแยงไหมครับ
ไม่จ้ะ
ไม่ต้องทะแยงนะฮะปลูกแล้วก็กลบดินได้เลยใส่ประมาณไหน ใส่ประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้ถ้าใส่เยอะก็กลัวตายแต่ข่านี้เขาจะทนแดดทนฝนใช่ไหมครับ
ไม่ต้องปลูกเลิก ปลูกอันนี้มันจะออกนอดี
ไม่ต้องปลูกลงลึกนะครับผมขุดหลุมประมาณสัก
เออ
ยี่สิบเซนน่าจะได้ความกว้างประมาณ ยี่สิบคูณยี่สิบนี่น่าจะได้ครับผมแล้วก็ไม่ต้องทะแยงปลูกไว้แบบนี้เลยข่าตาแดงเป็นข่าที่ชอบแดดนะครับผม แล้วก็ฝังดินกลบเลย
ขอกปุ๋ยหยังก็เอาใส่มากบมีเก็บมีหยังก็ใส่
เนี่ยครับฝังกลบแบบนี้เลยง่ายๆนะแล้วก็รอฝนตกมาได้เลยก็รดน้ำปกติเลยตรงนี้เขาจะทนแดดเนาะ ข่าตาแดงนะครับ
ทนแดดทนฝนออกนอดี
เนี่ยง่ายๆเลย
เก็บขายได้ทั้งปี
เป็นพืชเศรษฐกิจสามารถเก็บขายได้ทั้งปีด้วยนะครับผมยายเขาก็จะปลูกไว้รอบบ้านรอบไร่เราเลยนะครับ
ยายก็เก็บขาย
ยายก็เก็บหน่อขายได้ทั้งปี
จ้ะ
นะฮะ ไปต่อเดี๋ยวผมพาไปปลูกต่ออีกตรงนู้นดูต่อนะครับมาปลูกกันต่อเลยนะครับผมความห่างของแต่ละหลุมถ้าเราจะไปปลูกขายก็ประมาณสักเมตรเมตรครึ่งก็ได้นะครับผมมาปลูกเลยปลูกกับลูกๆของผมนี่แหละครับผมเศรษฐกิจพอเพียงเนาะตามแนวพระราชดำริของเสด็จ พ่อรัชกาลที่เก้าของเรานะครับผมพืชเศรษฐกิจเป็นทรัพย์ในดินที่สามารถงอกขึ้นมาเรามีกินทั้งปีแล้วก็ขุดหน่อขายได้นะครับเป็นพืชเศรษฐกิจอีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะครับผมสำหรับข่าตาแดงใหญ่ตรงนี้เราขายหน่อพันธุ์นะครับผมชุดเล็กนะชุดเล็กสามกิโลสามกิโลสามร้อยบาทค่าส่งผมขอหกสิบชุดกลางห้ากิโลนะครับผมชุดกลางห้ากิโลห้าร้อยบาทขอค่าส่งหกสิบเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มในสำหรับของชุดใหญ่นะครับผมสิบกิโล หนึ่งพัน บาทค่าส่งฟรีไปเลยเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจทักแชท add ไลน์มาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด พืชเศรษฐกิจข่าตาแดงใหญ่นะครับผมตรงนี้เป็นพืชสมุนไพรด้วยแล้วก็เป็นพืชผักสวนครัวที่ทุกครัวควรมีปลูกไว้ติดบ้านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมข่าตาแดงนะ ในครัวเรือนง่าย ๆเลย ไม่ต้องเอาลงดินลึกหรือใครอยากได้ปลูกใส่กระถางก็ได้นะครับผมปลูกใส่กระถาง มันก็จะแตกหน่อให้เรากินตลอดเนาะ ดอกก็กินได้ตรงนี้หอมอร่อยครับผม กลิ่นไม่ฉุนมากนะครับ